สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ วันนี้ จะเอาแนวทางของเลขคำนวณมาฝากนะคะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี กะขอโทษขออภัยนะคะ ที่คันเลขบ่เข้านะคะ เลขบ่เข้ากะ มีเข้าอยู่นะคะ เป็นเลขคำนวณสองสูตรนะคะ เลขคำนวณสองสูตร แต่มันจะเป็นตัวโตวิ่งตัวแลนนะคะ เลข สองสูตรนี้ส่วนมากจะเข้าตัว วิ่งนะคะ มันจะเข้าตัวสูตรที่หนึ่งนะคะ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ด เข้า วิ่งแต่เป็นตัวรองนะคะที่เข้านะคะ ตัวรองเข่านะคะ ตัวรองเข่าที่หนึ่งนะคะ กะเฮาก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะ ทางช่องกะเสนอเป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ มักกะจัดขัดกะผ่าน แต่ว่าเฮากะสนับสนุน รัฐบาลไทยนะคะ กะคลิปนี้กะเบิ่งเป็นความบันเทิงก็ได้นะคะ คือคลิปนี้กะ เป็นสูตรเลขคำนวณนะคะ งวดก่อน ให้สองสูตรนะคะ แอดให้สองสูตร เข้าสูตรที่หนึ่งนะคะ เด่นสี่รองหนึ่งนะคะ ก็เลยไปเข่าร่องนะคะ เข่าตัวร่องนะคะ เข่าร่องหนึ่งนะคะ สูตรสองบ่เข่านะคะ สูตรสองบ่เข่านะคะ แต่สูตรหนึ่งเข่าตัวร่องนะคะ ส่วนมาก ขันบ่เข่าตัวเด่นก็จะเข่าตัวร่องนะคะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะ ทางช่องก็ให้เป็น เพียงแนวทางนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะออกตัวใดนะคะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะ ผู้ใดเอ่อเบิ่งก็มีตัวเด็ดๆดังๆก็เอามาใส่กันก็ได้นะคะ เอามาใส่กันก็ได้ งวดนี้ก็เฮ็ดออกมาแล้วนะคะ สองสูตรคือเก่าค่ะ ถ้าเทียมันเข่าเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่อยากถิ่มอยากปา เฮาก็ เอาไว้คือเก่านะคะ เลขคำนวณมีสองสูตร แต่มันมานำกันค่ะ งวดนี้ก็เลย มาเจ็ดคือกันเลยนะคะ สองสูตรนี้มันมา มันเด่น มันเด่นเจ็ดคือกันค่ะพี่น้อง มาดินตัวตัวเดียวกันอีกคือเก่านะคะ ดินเหล็กสวยเหล็กงามอยู่ค่ะ คันแม่นเฮ็ดได้งวดก่อนนี่เข้าเลยค่ะ งวดก่อนมาเจ็ด แล้วจับคู่ก็ได้หนึ่งเอ้ยเจ็ดหนึ่งนำนะคะ วันนี้เราก็มาเบิ่งกันค่ะว่าจะเข้าอีกบ่นะคะ งวดนี้เราก็มาเบิ่งกันว่าจะเข้าอีกบ่นะคะ งวดก่อนเพิ่นก็เข้าตัวที่เข้าหนึ่งนะคะ งวดก่อนนะคะ เป็นตัวรองนะคะ เข้าที่หนึ่งนะคะ วิ่งแลนงวดนี้ก็มาแล้วนะคะ เฮาก็ให้มาเด่นที่เจ็ดรองเก้านะคะ สูตรหนึ่งสูตรที่หนึ่งเด่นที่เจ็ดรองเก้านะคะ สูตรเอ่อสองก็เด่นที่เจ็ดรองแปดนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี สูตรสองจะมีจับคู่ให้พร้อมนะคะ แต่บางหันบ่เข้าดอกค่ะ นี่แหละค่ะ สูตรสูตรหนึ่งนะคะ มันก็มาชนกันที่เจ็ดกับสูตรสองอีกคือเก่านะคะ มาเด่นเจ็ดคือเก่านะคะ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมนะคะ ผู้ใดมีตัวเด็ดๆดังๆก็เอามาใส่นะคะ เพราะว่าทางช่องหรือว่าแอดก็จับให้ก็บ่เข้านะคะ มันเป็นสูตรของเพิ่นนะคะ อาจารย์เพิ่นให้มานะคะ นะคะ ก็เลยบ่ถิ่มบ่ปานะคะ ก็เลยมานำเสนอคือเก่าค่ะ นี่แหละค่ะ สูตรที่ มันก็เคยเข้ามาเรื่อยๆคันบ่เข้าผิดพลาดงวดหนึ่งอาจจะเข้าอีกงวดหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยต้องมานำเสนอกันนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด นะคะ ขอฝากคนละไลค์คนละแชร์หรือกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆ จากช่องสงกรานต์พารวยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาเบิงเขามาคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะบ่ยาวนะคะ คลิปนี้ก็ได้โทรศัพท์แอดก็บ่ทันดี โทรศัพท์แอดก็บ่ดีเนาะคะบ่ทันได้รายได้โทรศัพท์ก็สิไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอฝากช่องน้อยๆในเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ เบิ่งเป็นแนวทางนะคะ เฮาบ่รู้ว่าตัวเลขจะออกตัวใดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เบิ่งแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็เอ่อ สนับสนุนหวยรัฐบาลนะคะ ทางช่องนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณและก็ให้โชคโชคหมานหมานไปในวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ